ำหรับกรณีที่มีการบุกรุกพื้นที่ป่าในพื้นที่ภาคใต้หลายจุดเลยครับเพื่อที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์วันนี้จับตารอบทิศเราจะตามกันต่อนะครับเพราะว่ามีความคืบหน้าทั้งกรณีของการบุกรุกป่ากว่าพันไร่เพื่อทำเป็นสวนปาล์มแล้วก็กรณีการบุกรุกป่าสงวนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดก็ลงพื้นที่บินไปสำรวจจุดที่พบการบุกรุกด้วยตัวเองครับ นี่เป็นภาพจากเฮลิคอปเตอร์นะครับที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยพร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช นั่งเฮลิคอปเตอร์จากหน่วยบินกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปสำรวจความเสียหายของป่าสงวนแห่งชาติเขาขาวป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองกรุงหยันรอยต่อระหว่างอำเภอทุ่งสงและอำเภอบางขันพบว่าผืนป่าถูกทำลายมากกว่า ยี่สิบ แปลงแต่ละแปลงเนื้อที่หลายสิบไร่ พอไปสำรวจดีๆปรากฏว่าบางแปลงนี่ปลูกทุเรียนกันเต็มพื้นที่แล้วนะครับส่วนอีกหลายแปลงก็อย่างที่เห็นครับมีการโค่นต้นไม้ขนาดใหญ่บางจุดผืนป่าถูกบุกรุกไปจนถึงยอดเขาแบบนี้ก็มีครับจึงได้ประสานให้ตำรวจจัดตั้งทีมพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดครับ
เข้าไปยังที่เกิดเหตุ เมื่อวานจริงๆเราเข้าไปที่เกิดเหตุมารอบนึงแล้ว แต่วันนี้เข้าไปตรวจพิสูจน์แบบว่า ให้สมบูรณ์ขึ้นให้สมบูรณ์ขึ้น แล้วก็นำพนักงานสอบสวนจากสภ.ทุ่งสงเนี่ยเข้าไปด้วย แล้วก็ในส่วนของผู้บัญชานะครับ วันนี้ทางผมเองนะครับ ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ทางรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปเพื่อเข้าไปดูที่เกิดเหตุเช่นเดียวกันนะครับ จะมีการสืบสวนสอบสวนขยายผล นะครับ แล้วก็นำตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยมาลงโทษให้ได้นะครับ
ส่วนที่จังหวัดตรังในวันนี้เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาประบางครามก็เตรียมส่งกำลังเข้าไปตรวจสอบการบุกรุกผืนป่าในพื้นที่ตำบลอ่าวตงและตำบลวังมะปรางเหนืออำเภอวังวิเศษครับซึ่งถูกกลุ่มทุนนำเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้าขุดปรับพื้นที่ทำเป็นขั้นบันไดเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันและก็ปลูกยางพาราจนได้รับความเสียหายไปกว่า หนึ่งพัน ไร่ครับ